สวัสดีครับผมอีสาน My Souls นะวันนี้ผมจะพามาล่า ผึ้งนะครับผึ้งหรือมิ้มนะผึ้งกับมิ้มนะครับ มีรังหนึ่งนะอยู่ในนี้พอดี เตรียมอุปกรณ์อยู่
ผมนั่งทำอุปกรณ์ไปนอนแล้วครับจ้า
<laughs> นั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลย <laughs> อันนี้ปอกอะไรนะปอกเอาเปลือกมะพร้าวนะครับทำควัน นะ เพื่อให้มันอะไรนะมันเมาปะ
ลมควัน
ลมควันนะให้ไม่ให้มันเมานะครับ
เขาเรียกว่าลมควันแล้ว
อ่ะ ก็นี่นะครับนี่อยู่ตรงนี้ ตรงนี้นะครับต่ำๆไม่สูงต้นนี้เลยเขาเรียกว่าต้นอะไรไม่รู้นะครับ <coughs> วันนี้จะพาไปดูนะครับ ว่าวิธีการเอายังไงนะครับ เขาบอกว่าตีผึ้งตีผึ้งนะครับ ไม่รู้จะตีหรือว่าจะโดนมันตีนะครับ <laughs> วันนี้มากันสองคน
เย็น
นี่ <laughs> ก็ปอกได้นี่อันนี้นะครับ
ใส่แล้ว
จะเผาแล้วก็เอามัดใส่ไม้ แล้วก็ จุดไฟนะครับ เพื่อให้มันมีเกิดควันนะเพื่อให้ผึ้งมันเชื่องนะครับ ทำควัน แล้วก็จุดไฟ พร้อมยัง ติดบ่เนาะ อุปกรณ์เราพร้อมแล้วนะครับ อุปกรณ์มีแค่นี้นะครับ มี ไม้กับกากมะพร้าว
ติดยัง
นี่ครับต้นมันต้นอยู่ตรงนี้ ไหนผู้กล้าเราขึ้นนะครับผู้กล้า
ติดบอก ความ
ขึ้นไปแล้วนะครับ ข้างบนนี้ มันจะเป็นคน แหย่ไฟ แหย่ควันนะครับ นี่ข้างบนครับเซียนใหม่
เฮ้ยเฮ้ยร่วง
ขึ้นไปบนขึ้นไปบนล่างนะล่างมัน เอาตอนแย่ด้วยตอนแย่
หวายลมมันไปทางนู้นน่ะ
เอา
ทำไงเนี่ย
ไปทางนั้นแหละ
เออ
ตั้งไว้ มึงจะเอากากมะพร้าวใหม่ไหม
มีปะ
มีอยู่
บ่ต้องหรอวะ เอาแม่งรถ มันออกลาดตระเวนแล้ววะ
เป็นไงเป็นไง เป็นไงเป็นไง
กากมะพร้าวหมดแล้ว เห็นว่า
เกาเขาหมดแล้วไหนเอายกโชว์หน่อยดิ ยกโชว์หน่อยนั่งลงใกล้ใกล้ใกล้ๆพึ่งใกล้ใกล้ตัวมันหน่อย
โอ้โหนี่ครับนี่ครับ
เออเห็นไหม
นี่
ซูมชิบหายเลยกูเอา
เอา เห็นแล้วเห็นแล้วไปตรง
ลงมา
เอา
ไม่ถือกูไม่ถือ
จับเนี่ย
เดี๋ยว
ปล่อยเลยเด็
ปล่อยเหี้ยเลย
กูตากล้องกูไหน
เป็นไง
หมดเด้
ชัดๆกันไปเลย ลงมาแล้วนะครับเห็นไหม
โหเหงื่อท่วมเลยพี่น้องครับ
กากมะพร้าวพอดี นี่นะมันตกลงมา มันเมานะครับมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ
มันล้างแล้วมั้งแต่มันก็มีน้ำหัวอยู่นะ
มันมีอยู่
ใช่ปะ
นะ บินว่อนเลยครับ
มีน้ำหัวอยู่เนี่ย
โชว์หน่อยมันจะล้างแล้ว
มันล้างแล้วมั้ง
เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตีผึ้ง แต่น้ำหวานก็ยังมีอยู่นิดนึงนะครับนิดหน่อย แต่มันก็นานแล้วฝนมันตกใส่ ยังมีตัวมันอยู่นะตอนนี้
เราน่าจะมาเอาไวๆ
นี่ตรงน้ำหอมน้ำหวานมัน เขี่ยมันออก ดูนะครับมีไหม เป็นไงครับ เป็นไง สุดยอด
หวาน
เฮียโคตรหวานเลย ติดมือด้วย
มันออก
ย้อยหมดเลยนี่น้ำโตลงพื้นโตลงอะไรด้วยนะครับ ไม่น่าไปเจาะมันเลยเมื่อกี้ ก็ฝากกดติดตามกด
เลียเลย
Subscribe ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับแล้วก็มาทำเรื่อยๆนะครับ คลิปต่อไปนะครับว่าเราจะไปทำอะไรก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดนะครับว่าพวกเราจะไปทำอะไร ปาดเอาแต่หัว น้ำหวานนะครับ
เฮ้ยปุ้ย แตกเลย
แตก
นี่แต่น้ำหอมอยู่ข้างบน
ไม่เป็นไร นี่นะครับเยอะเลย ไปกินให้ดู
หวานไหมครับ เป็นไงครับ
หวานจนเลี่ยน มีนะครับเนี่ย หวาน มดก็เยอะนะมดตัวเล็กๆกัดคันคัน หัวมันก็มีนะแต่ว่าอันนี้อยู่ตรงท้ายๆมาแล้วแต่มันก็ยังมีอยู่ ยอด มันเลยเดือน5มาแล้วนะครับ มันเพิ่งเดือน5มันจะเต็มนะ อันนี้มันก็เลยเดือน5มานิดหน่อย ฝนตกด้วยครับเมื่อคืนนี้มันก็เลย เหมือนรังมันจะล้าง นะแต่จริงๆแล้วมันยังไม่ล้างนะครับ อันนี้เป็นรังที่2นะที่มันย้ายมานะครับ
แบบขึ้นเต็มหน้าเลยอะ
ดู หวานเจี๊ยบ
เอา
อื้อหือ
หยดไปแล้ว
ไอ้เหี้ย หยดย้อยหยดย้อย
ไอ้เหี้ยหวานจริงว่ะมีแค่หน่อยเดียวเนี่ย เอาให้หมด
เดี๋ยวเอาไปฝาก นะเอาไปฝากเพื่อนดีกว่า เดี๋ยวแค่นี้นะหัวมัน มือน้ำหวานเต็มเลยนะครับเนี่ยตามรูตามอะไรนะครับเต็มมือด้วยตอนนี้ดูเต็มพื้นเลยมันหยดลง เราไม่ได้ฆ่ามันนะครับเราแค่มาเป่าให้มันออกแล้วมันก็จะอยู่ที่เดิมนะครับไม่งั้นก็ย้ายไปแถวๆไม่ไกลเท่าไหร่ มันก็อยู่แถวนั้นแหละ ไม่ได้ฆ่าให้มันตายนะครับ